สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุ หรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้น ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ The Hierophant นะคะ ไพ่ของคุณที่ขึ้นใบแรก ก็เป็นไพ่พระเลย สอง ไม้เท้า สองดาบ Queen of Cups นะคะ Strength ไพ่ Chariot Queen of Wands นะคะ และไพ่สี่ถ้วย ไพ่ธาตุที่ขึ้นมาก็จะมีธาตุไฟนะคะ และมีธาตุน้ำ ธาตุไฟได้แก่ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ส่วนธาตุน้ำเนี่ยก็คือมีนกรกฎและก็พิจิกนั่นเองนะคะ ในที่นี้มีสองตัวเลือกสำหรับคุณนะคะ เอาคนโสดก่อนดีกว่า สำหรับคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคน มากกว่าหนึ่งคนนะคะ เป็นคนต่างชาติด้วย ได้ไพ่ชาริออตนะคะ เป็นคนต่างชาติด้วย มีคนสองคนเข้ามานะคะ เป็นต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด คืออยู่เป็นรักระยะทางไกลอะค่ะ เป็นคนคุยทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ทางไกลต่างๆ แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าคุณน่ะเคยไป เคยไปแบบว่าขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เรื่องคู่นะคะ เขาก็มาแล้วเนาะ แต่ก็จะเป็นคนไหนล่ะ คุณก็เลยต้องใช้เวลาในการคิดนิดหนึ่ง และคุณก็คิดไม่ใช่คิดธรรมดานะ ค่อนข้างคิดมากเลยแหละ ว่าจะเลือกทางไหน จะเลือกคนไหนดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งคนที่เข้ามาอีกคนนึงเนี่ย ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ หรือคนที่คุณชอบเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ คุณพยายามยื่นให้เขา แต่เขาดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจ เหมือนเขาจะมีอย่างอื่นที่เขาโฟกัสมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือก หรือเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัวของเขาอะค่ะ แต่ว่า แต่อีกแล้ว นะคะ มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะ จะได้มีการเดินทางมาเจอกัน หรือจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ก็ได้นะคะ แต่ว่าค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะ ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง เหมือนต้องพยายามอะพยายามเข้าหาเขาอะค่ะ คนคนนี้ นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ค่อนข้างดื้อนิดนึง นะคะ หรือมองว่า คนธาตุไฟคนนี้เป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ ที่เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามีอิทธิพลต่อคุณ มากกว่าคนอื่นๆที่เข้ามานะคะ นะคะ จะมีธาตุน้ำแล้วก็มีธาตุไฟ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณคิดมากว่าคุณจะเลือกคนไหนดี นะคะ คุณคิดมาก มันเป็นรักทางไกลแล้วก็เป็นรักจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะสำหรับบางคู่บางคนเนาะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ขอให้คุณใจเย็นๆหน่อยช่วงนี้นะคะ คุณคุณรู้สึกว่ามันมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์บางอย่าง เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า จะเอายังไงต่อดี มัน มันต้องพยายามมาก มันต้องเหนื่อยมากสำหรับคุณนะคะ มันต้องเหนื่อยมาก เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณนะใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ใช้เหตุผล ใจเย็นค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิดใช้เหตุผล แล้วก็ความอ่อนโยนความใจเย็นของคุณเนี่ย ในการตัดสินใจอย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน อย่ารีบร้อน อย่ารีบเร่งอะไรนะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก ปล่อยวางบ้าง แล้วก็ ค่อยๆคิด อย่างใจเย็นนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ ให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนบอก นะคะ อืม แล้วคุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย คนของคุณนะไม่ค่อยจะสนใจนะคะ เหมือนเขาเนี่ย นิ่งๆไป แต่ก็ไม่ได้นิ่งขนาดเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าเขาคิดอะไรบางอย่างอยู่ อืม แล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจสักทีว่าจะเอายังไง หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้ ฉะนั้นแล้วคุณต้องคิดให้ดีนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรหรือเหตุการณ์อะไรที่มันเหนื่อย มันหนักสำหรับคุณเข้ามา แต่มันไม่ไม่ได้เป็นแบบปัญหาที่มันหนักจนแบบแย่ขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันไม่มีไพ่แย่ขึ้นมา มันแค่เป็นไพ่ของความคิด แล้วก็ เหตุการณ์บางอย่างที่มันอาจจะ ยากนิดนึงแต่ให้คุณใช้เหตุผลนะคะอย่าใช้อารมณ์เนาะให้ใช้ความเป็นน้ำไม่ใช่ความอ่อนโยนของคุณเนี่ยในการตัดสินใจ ในการเลือกทางเดินหรือว่าเลือก ที่จะแก้ปัญหาให้ความสัมพันธ์มันผ่านไปได้อะค่ะ อืมส่วนในฝั่งของเขานะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะชาวพฤษภ Ace of Pentacles นะคะ King of Pentacles Wheel of Fortune หก ดาบนะคะ King of Cups หกไม้เท้า ไพ่ก็ไม่ได้แย่นะฝั่งคุณก็ไม่ได้ไพ่แย่อะไรขนาดนั้นเลย นะคะฝั่งเขาก็เช่นกัน สองเหรียญนะคะ แล้วก็ The Empress ไพ่ฝั่งเขาก็ไม่ได้แย่ฝั่งคุณก็ไม่ได้แย่นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนาะมีโอกาสอ่ะมีคนใหม่เข้ามาแหละอย่างที่บอกว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคนหนึ่งในนั้นนะคะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นรักจากอินเทอร์เน็ต และอีกทางหนึ่งก็คือคนเก่า คนเก่าที่จะวนกลับมานะคะด้วยไพ่ Wheel of Fortune และไพ่หกถ้วยคนที่เคยหันหลังให้กันคนที่เคยเดินจากกันไป คนที่เคยแบบ ทิ้งกันเคยเทกันก็มีโอกาสที่จะได้ยินข่าวคราวจากเขานะคะหรือเขาเนี่ยมีความคิดว่าเขาเนี่ยอยากที่จะวนกลับมาหาคุณนะคะ นะคะ เพื่อที่จะมาเอาชนะใจคุณอีกครั้ง คุณคือเป้าหมายที่เขาหวังไว้ ที่เขาอยากจะกลับมานะคะ อืมแต่ตัวคุณอะอย่างที่บอกแหละว่า ให้ใจเย็นๆนะคิดให้ดีว่าคนคนเนี้ย เขาดีพอให้กลับมาหรือเปล่านะคะ นี่แหละว่ามีคนที่จะเข้าหาคุณแต่ว่าคุณยังนิ่ง ที่จะไม่ตัดสินใจนะคะ เขาคนเนี้ยคนเก่าคนเนี้ยหรือหนึ่งคนใน คนที่จะเข้าหาคุณน่ะ เขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณ คุณเป็นเป้าหมายที่เขาต้องการ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ สามารถดูแลเขาได้เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ดูดีนะคะ เพียบพร้อมในหลายๆอย่างที่แบบ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มัน ที่มันสมบูรณ์นะคะอืมแต่ใจมันลังเลนะ ใจเขาลังเล อาจจะเพราะด้วย คุณก็มีทางเลือก อืมแล้วก็มีตัวเลือกแล้วด้วยแบบว่าการที่ต้องตัดสินใจอะฝั่งเขาเอง ก็ลังเลเหมือนกัน ไม่รู้ว่าลังเลอะไรนะ หรือว่าฝั่งเขาอาจจะมีตัวเลือกด้วย แต่ไพ่มันก็ไม่ขึ้นมานะคะ แต่มีแค่ว่าความลังเลใจ อาจจะว่าแบบ รอนานกว่านี้อาจจะไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเองก็มีเรื่องที่ลังเลใจเหมือนกัน ฝั่งคุณก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ปัญหาต่างๆ คือเขาก็ยังรักคุณอยู่ นะคะ ยังรักคุณอยู่ ยังมองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยัง work อยู่นะ มันยังโอเคอยู่ มันไม่ได้แบบ จะพังพินาศหรืออะไร มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น มันไม่ได้พัง ไม่ได้เลิกลาอะไรกัน นะคะ แค่เป็นช่วงที่แบบ ต้องใช้สติ อย่าคิดเยอะ ให้ปล่อยวางบ้าง แล้วก็ใช้ความอ่อนโยนนะคะ อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้เหตุผลนั่นแหละ มีโอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่หวังไว้ก็จะได้รับชัยชนะเช่นกัน ก็คือมันไม่ได้แย่เลยอะ่ะ มันแค่ต้องใช้สติ นะคะ ให้ใช้สติ ใช้เหตุผล วางอารมณ์ลงก่อน วางความคิดที่แบบคิดเยอะๆเนี่ยลงก่อนนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองบ้าง นะคะ อยู่กับตัวเองค่อยๆคิด ค่อยๆแบบวิเคราะห์ไปนะคะ ส่วนไพ่สรุปสามใบ ห้าเหรียญ เจ็ดดาบนะคะ เอ้ย เจ็ดไม้เท้าขอโทษค่ะ แล้วก็สามเหรียญ อืม ให้คุณสู้นะคะ สู้ ถ้ายังรักกัน คือมันไม่ได้มีไพ่เลิกราหรือปัญหาใหญ่อะไรเลย มันเป็นแค่แบบบางอย่างที่มันคิดเยอะ คิดมาก แล้วรู้สึกว่าบางอย่างที่ มันควบคุมยาก มันเหนื่อย แต่ขอให้คุณสู้นะคะ อย่าเพิ่งท้อในความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดก็ตาม หรือว่าเป็นคนมีคู่นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ เป็นเพื่อนของคุณ หรือว่าเป็นครอบครัวก็ได้ ที่จะ ปรึกษากับเขานะคะ ที่จะให้คำปรึกษากับคุณต่างๆเนี่ย นะ แต่ไพ่บอกให้คุณน่ะต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับเหตุการณ์ แล้วมันจะผ่านไปได้นะคะ อย่ายอมแพ้เนาะ อืม คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ